สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกๆท่านเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีเมถุน อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อะไรกำลังจะเข้ามาหาคุณ ขอข่าวดีข่าวเซอร์ไพรส์ของชาวราศีเมถุน อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อะไรกำลังจะเข้ามาหาคุณชาวราศีเมถุน <laughs> หนึ่งดาบ ชัยชนะ คุณกำลังได้รับคำตอบที่คุณรอคอย คุณกำลังได้รับชัยชนะ คุณได้รับชัยชนะแล้ว คุณจะประสบความสำเร็จ คุณ คุณเหนื่อยมามาก คุณกำลังได้รับข่าวดี การตัดสินใจ คุณเป็นธาตุลมอยู่แล้ว ชาวราศีเมถุน คุณมี คุณมี เหตุและผล ที่คิดที่วางแผนไว้ แล้วคุณ คุณรู้ว่าคุณรอคอยเวลาอะไรบางอย่างที่มันกำลังจะเกิดผลลัพธ์เกิดขึ้นกับคุณ เกิดความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารคุยเจรจาได้รับชัยชนะอย่างที่คุณต้องการ เพราะนี่คือหนึ่งดาบ สวยงามมาก ชัยชนะ ความเคารพ การตัดสินใจ ที่กำลังจะมาหาคุณ เด็กถือดาบ ชาวราศีเมถุน หนึ่งเหรียญ ว้าว คุณรอโอกาสที่จะได้หยิบจับอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอัน หยิบจับอะไรที่แบบว่ามีคุณค่า คุณตั้ง ตั้งรับแล้วว่า คุณตั้งรับแล้วที่คุณจะได้ ได้รับชัยชนะ ไม่ว่าจะเป็นคุณมองหาแล้วในสิ่งที่คุณรอ คุณคิดคุณวางแผนไว้แล้วใช่ไหมคะ โอกาสที่คุณจะได้รับกำลังจะเข้ามาหาคุณ โอกาสเงิน โอกาสงาน เซอร์ไพรส์ของขวัญ offer support หรือว่าคุณกำลังที่จะแบบ นำของขวัญเซอร์ไพรส์ไปให้กับใคร หรือว่าอะไรบางอย่างที่คุณกำลังหยิบจับนั้นช่วงนี้ก็คือ จะเป็นผลกำไรที่คุณจะได้ลงทุน หรือว่าต่อยอดในเรื่องของอะไรทำให้คุณมีกำไร มี การเพิ่มพูนผลกำไรผลผลิตในอนาคต เรียกได้ว่าเป็นช่วงจังหวะที่คุณประสบความสำเร็จมี อาจจะมี โอ ที มากขึ้น ทำ โอ ที ขยันทำงาน ทำจ็อบแบบนี้ค่ะ แล้วคุณก็มีเงิน ก้อนมากขึ้น เติบโตมากขึ้น มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือนะคะ นี่คือชัยชนะและความสำเร็จหรือว่าตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่นะคะ สิ่งที่ได้ของขวัญ offer เซอร์ไพรส์บางอย่างด้วย โบนัส หรือว่า โอกาสทองบางอย่างในการลงทุนการเติบโตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ แต่ว่าไม่ว่าคุณจะตัดสินใจทำอะไรหรือว่าลงทุนอะไรหรือว่าเสาะแสวงหาอะไรก็หาข้อมูลดีๆนะคะ เพราะว่าหนึ่งดาบคือการหาข้อมูล อ้างอิงอะไรต่างๆให้เรียบร้อย จะลงทุนทำอะไรก็มีสัญญงสัญญาให้เรียบร้อย เหตุและผล สัญญาก็คือสัญญา ทำธุรกิจก็คือธุรกิจอะไรแบบนี้ ไม่ว่าจะทำธุรกิจกับเพื่อนหรือว่าอะไรก็ตาม สวยงามมาก นะคะ คุณกำลังจะเหมือนเติบโตอ่ะ มีเรื่องเงินทองได้มีโชคดีโชคลาภ โชคดีโชคลาภนี่หมายถึงว่า ไม่ได้มีทุกคนชาวราศีเมถุน อาจจะเป็นหนึ่งท่านในนี้ หนึ่งท่านในนี้เท่านั้นที่คุณรู้สึกว่าคุณซื้อเลขอะไรคุณก็ถูกนะคะ แต่ว่านี่คือสิ่งที่เป็นรูปธรรมจริงๆ ของเรื่องของการเงิน offer surprise โบนัสของขวัญอะไรบางอย่างที่ที่ได้มาจากรูปธรรมไม่ใช่นามธรรม เพราะฉะนั้นคุณจะจับต้อง คุณกำลังจับ จับ ความจริงของความฝัน จับเงินก้อน จับแบบมีเงินทองเข้ามาหาคุณหลั่งไหลเข้ามา เพราะว่าคุณอาจจะรู้สึกว่า ทำ ลงมือทำ ตัดสินใจทำสิ่งนั้น รับจ็อบอะไรเพิ่มเติมอะไรแบบนี้นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีงานเยอะ มีจ็อบเยอะ มีเงินเข้ามาเติบโตมากขึ้น มีการเติบโตเรื่องของการเงิน โอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามา อยู่ที่คุณวางแผน อยู่ที่คุณตัดสินใจด้วย สวยงามมากๆ ชาวราศีเมถุน สี่ไม้เท้า ว้าว เมถุน หนึ่งถ้วย หกไม้เท้า กรี๊ดสิคะ ชาวราศีเมถุนกรี๊ด คุณรอคอยที่จะ ได้ตำแหน่งงานใหม่ ตำแหน่งงานใหม่ มั่นหมาย วางแผนแต่งงาน เฉลิมฉลอง ความสุข ซื้อบ้าน หรือซื้อรถ หรืออะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ นี่คือ ความสนุกสนาน ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ความมั่นคงนะคะ ในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณอาจจะขยับความมั่นคงขึ้น ไปสู่ความมั่งคั่งอะไรแบบนี้ โอ้โห สวยงามมากๆเลย หรือความรักที่กำลังจะสุกงอมแล้วอะค่ะ มันกำลังจะเกิดการถึงเวลาที่จะได้ขยับสถานะความสัมพันธ์ เฉลิมฉลอง หรือว่าการได้ มั่นหมาย แต่งงานสักทีหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะ เป็นอาจจะเป็นช่วงเวลาภายในปีนี้ที่มีการวางแผนอะไรบางอย่างเกิดขึ้น วางแผนที่จะมั่น วางแผนที่จะ แต่งงาน หรือว่า ใครบางคนที่เป็นคู่ชีวิตของคุณจะทำให้คุณภูมิใจในตัวตนของกันและกัน แล้วไปสู่วันนั้นของชีวิตวันที่ลั่นระฆังวิวาห์หรือว่าสิ่งที่คุณ เหนื่อยมันหนักมากแล้วหลายปีที่ผ่านมาคุณกำลังที่จะได้ ความสำเร็จชัยชนะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สวยงามมาก เฉลิมฉลองชัยชนะนะคะ คือมองหาอะไรก็ก็ได้อะค่ะ งานใหม่ จ็อบเสริม อาชีพเสริม หรือว่าแบบทำงานอย่างหนัก ทำโอทีล่วงเวลา รับตรงนู้นตรงนี้ นอนน้อยทำงานเหนื่อย แต่ว่าโอ้โห ได้มาซึ่งความแบบ ความเซอร์ไพรส์มากเลยนะคะ รักก็จะจะเกิดรักแท้ เกิดความสุข เกิดการเหมือนกับว่าอาจจะถึงเวลาที่รู้สึกว่าใช่แล้วที่จะ ที่จะแบบ ใช่แล้วที่คนนี้คือคนที่ใช่ เหมือนอะไรบางอย่างมันรอเวลามาก่อนหน้านี้แล้วอะค่ะ อาจจะรู้สึกว่าใช่แหละ ยังไงคนนี้ก็คือใช่อะไรแบบนี้ หรือคุณกำลังได้พบเจอเนื้อคู่ของคุณ ได้เจอเนื้อคู่ที่กำลังนัดเดทกันครั้งแรก นัดเดทกันแล้วเหมือนกับอาจจะได้สบตาแล้วรู้สึกเลยว่าเป็นเนื้อคู่จริงๆ เป็นคู่ชีวิตคู่ คู่ชีวิตที่สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกันนะคะ มีบ้านช่วยกันทำมาหากินนะคะ หรือคุณเจอเขาแล้วแล้วก็รอคอยเฉลิมฉลองสุขงอมในความสัมพันธ์ สวยงามมาก ชาวราศีเมถุน คุณกำลังเติบโตมากๆเลย สิ่งที่คุณคิดวางแผนไว้จะเป็นจริงนะคะ คุณอยู่ในช่วงเวลา timing แห่งความ ความ ความสำเร็จชัยชนะมากๆเลย ชาวราศีเมถุน สวยงามมากๆ คือคุณ proud อ่ะ คุณ proud ในตัวเอง คุณภาคภูมิใจในตัวเองมากๆเลยในสิ่งที่คุณทำ สิบถ้วย กรี๊ดสิคะ ชาวราศีเมถุน เก้าดาบ Two of Cups สองถ้วย คุณจะมีครอบครัว คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ คุณ คุณจะมีความสุขในชีวิต ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกลัวนะ ใจเย็นๆ เก้าดาบคือการความกังวลนะคะ นอนไม่หลับ รู้สึกไม่ดี รู้สึกแย่ ติดกับอะไรบางอย่างกับตัวเอง ปล่อย คือผลักความคิดมาก ความกังวลออกไป ค่อยๆคลายกับตัวเอง นี่คือคุณกำลังมีความอุดมสมบูรณ์ มีความสุขในชีวิต เพราะว่านี่คือหกไม้เท้าชัยชนะ คุณมีความอุดมสมบูรณ์ คุณมองเห็นอนาคตของคุณแล้ว คุณมองเห็นการ คุณมองเห็นความแตกต่างของชีวิตที่ ที่คุณ คุณตัดสินใจแล้ว ความ abundance ความสุขจะเข้ามาหาคุณถาโถมเข้ามาทำให้คุณได้เติมเต็ม มีชีวิตคู่ มีบ้าน มีรถ มีทุกอย่างนะคะ จะ จะเหมือนกับว่าจะ จะสร้างอะไรบางอย่างก็ได้ มีพื้นที่ที่จะสร้างทำมาหากินอะไรบางอย่างแบบนี้ค่ะ ความอุดมสมบูรณ์จริงๆ แต่เก้าดาบมันคืออะไรบางอย่างของบางท่านที่ ที่บางสิ่งของความสัมพันธ์ ใครบางคนจะหวนกลับมาหาคุณ คือชาวราศีเมถุนในที่นี้หนึ่งท่านคือการกลับมาของใครบางคนที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ไปสู่ในเรื่องของการ คอมมิตเมนต์ หรือว่าการสารภาพความรู้สึกความในใจ หรือว่า เอ่อ เป็น soul contract ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของใครบางคนที่มีความต่างความไกลจากคุณ บางอย่างที่มันเป็นบางสิ่งในความกังวลกำลังถูกเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ ราชาเหรียญกับเก้าเหรียญเกิดขึ้น โอ้โห สวยงามมาก คุณกำลังที่จะมี คุณกำลังแบบ lucky in game lucky in love มากๆ คุณรู้ไหม เพราะว่าความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งจะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งที่คุณรอคอยคือความสำเร็จที่เกิดขึ้น หน้าที่การงานการเติบโตได้พบเจอคู่ชีวิตที่ดีส่งเสริมให้ ชีวิตมีเงินทอง มีความอุดมสมบูรณ์จริงๆ จนกลายเป็นคนที่มีทรัพย์สินมีอสังหาทำธุรกิจเล็กๆ หรือว่าทำอะไรร่วมกันได้ แล้วก็เป็นอะไรที่มั่งคั่งร่ำรวยนี่ค่ะ คู่ชีวิต ราชาเหรียญ ราชาเหรียญ คนที่ใช่คือใช่ สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกัน หรือว่าคู่ชีวิตของคุณมีความแตกต่าง กับคุณหรือไกลจากคุณหรืออะไรก็ตามแต่ แต่เป็นคู่ชีวิตที่เข้ามาทำให้คุณและเขารู้สึกว่าแปดดาบ เป็นคนที่ทำให้กันและกันได้เติบโต เพราะว่ามันมีแปดดาบเกิดขึ้น แปดดาบคือการหยุดรักในความสัมพันธ์เพื่อที่จะมองเห็นข้อดีข้อเสียหรือว่าความแบบความกลัวกังวลบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ เพราะว่าต่างคนต่างเจออะไร ก่อนอันนี้มันหนักมากๆ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะคะ คุณกำลังพบเจอคู่ชีวิตที่เขาเหมือนกันกับคุณเลย มั่งคั่ง มีเหตุและผล มีอะไรบางอย่างที่เป็นเป็นทิศทางเดียวกัน คือสวยงามมากๆ วันเวลาจะทำให้คุณได้พิสูจน์ ให้คุณได้รู้ว่าใครคือตัวจริงของคุณ เก้าเหรียญ คุณจะมีพร้อมทุกอย่าง หน้าที่การงานการเงิน คุณจะมีคู่ชีวิตที่ดี จงเชื่อมั่น จงมั่นใจในตัวคุณเอง เก้าเหรียญค่ะ ความมั่นใจ ความฉลาด ความเก่ง ทำให้คุณได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณมากๆเลย ชาวราศีเมถุน คู่ของคุณเป็นคนดีมาก เจ็ดถ้วย ว้าว คุณมีสิ่งที่คุณจะต้องเลือก ต้องตัดสินใจ อย่างที่บอกค่ะ การตัดสินใจ การรอคอยเวลา ความฝันของคุณจะกลายเป็นจริง เชื่อ trust ใน process ของความสัมพันธ์ justice fair fair นะคะ สิ่งที่ใช่ก็จะใช่ สิ่งที่ไม่ใช่จะออกไปจากชีวิต ความจริงกำลังจะปรากฏ ความยุติธรรมการไกล่เกลี่ยกำลังจะเกิดขึ้น เจ็ดเหรียญ คุณค่าของชีวิต และความอดทนของคุณจะทำให้คุณประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวย เกิดความอุดมสมบูรณ์ ความรักด้วยเช่นกัน เรียกได้ว่าเติบโตเป็นไปในทางเดียวกัน วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ